เตรียมพบกับโปรเจกต์พิเศษส่งท้ายปีจากแกรมมี่โกลด์ในละครใหม่ช่องเม็กเดอะซีรีส์ ที่จะมาเติมเต็มเรื่องราวความรักสองแผ่นดิน ระหว่างหนุ่มไทยสาวลาวและสาวไทยในถิ่นอีสานลาวใต้ นำแสดงโดย นักร้องลูกทุ่งแชมป์รายการดวลเพลงชิงทุน แชมป์ หนึ่งร้อยห้า สมัย นิภาพร พลหนองหลวง รับบทเป็นสาวช่องเม็ก นักร้องลูกทุ่งรายการนักสู้คู่ดาว ก้ำ ศุภเชษฐ์ รับบทเป็นหนุ่มอุบลซ้ำรัก นักร้องลูกทุ่งแชมป์รายการดวลเพลงชิงทุน แชมป์ สามสิบเอ็ด สมัย เยาวพา เถาว์คำ รับบทเป็นสาวลาวที่หลงรักกับหนุ่มไทย นักแสดง เนค นฤพล รับบทเป็น หมูยอ ฮาย ชุติมา รับบทเป็น กิ๊ก จา สิงห์ชัย รับบทเป็น ลูกชิ้น ดาหลา ธัญญาพร รับบทเป็น กุ้ง แป้งร่ำ ศิวนารี รับบทเป็น พริกชิง ยอภิเนศนารา ยะไชยหิมกลิ่นกุล รับบทเป็น นิ้ง และร่วมด้วย หนึ่ง กันทรรส รับบทเป็น โอ ศวรรยา ไพศาลพยัคฆ์ รับบทเป็น วุ้น วราวุธโพยิ้ม รับบทเป็น ปอลากอกี้ และเจเน็ตเขียว รับบทเป็น น็อต ดูสดพร้อมกันทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ติดตามชมละครใหม่ ช่อง เม็กเดอะซีรีส์ ทุกวันจันทร์อังคารเวลา สองทุ่มครึ่งเริ่มวันจันทร์ที่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ช่อง YouTube แกรมมี่โกลด์ Official และแอปโอน